คุณผู้ชมครับนี่คือคุยสบายสบายสไตล์คุณกบนะครับ คลิปที่แล้วพี่กบได้มาไขข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติสุราก้าวหน้านะครับ วันนี้เราไปคุยกับพี่กบกันต่อดีกว่า ในแง่มุมที่แกมีประสบการณ์หลาย ๆ ด้านมาฝากคุณผู้ชมครับ พี่กบครับเคยมีคนเขาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าประเทศไทยนั้นอยู่ใน middle income trap หรือว่าเราติดกับดักของชนชั้นกลางของเรา หากพรบก้าวหน้านั้นได้มีการผ่านจริง ๆ นี่พี่กบคิดว่ามันจะเป็นการจุดประกายทำให้อุตสาหกรรมครัวเรือนของชนชั้นกลางนั้น ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมประเภทใหม่ ที่จะเสริมสร้างรายได้ที่เสถียรภาพและมีความยั่งยืนสำหรับประชาชนกลุ่มนี้ไหมครับ แล้วในเวลาเดียวกันมันอาจจะเป็นการพัฒนาความสามารถที่เขาเรียกว่า soft power เป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ในการผลิตสุราในโลกอนาคตนี้ได้หรือไม่ครับ
โอ้แน่นอนเลยครับ แน่นอนเลยครับ เมื่อวันก่อนผมไปที่แพร่ ผมไปกินไวน์ที่เขาทำมาจากข้าวเหนียว โอ้อร่อยมากทำมาจากผลไม้ ซึ่งผลไม้เหล่านี้มันเท่ากับเราสามารถเอาผลผลิต ที่เป็น primary product คือสินค้าการเกษตรเนี่ยมาแบ่งส่วนหนึ่งบริโภคแบบเกษตร แปรรูปบริโภคแบบกระป๋อง แปรรูปมาเป็น product ใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งแล้วทำไมถึงจะห้ามไม่ให้ชาวบ้านเขาในเมืองไทยทำได้ล่ะ อันนี้ผมถึงบอกว่าอยากฝากไว้เลยนะครับว่า ควรให้โอกาสคราวนี้ ถ้าเราทำได้ เราเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งมีผลผลิตทางเกษตรกรรมเยอะเลย สามารถแปรรูปได้เยอะแยะ แล้วคนเหล่านั้นรายเล็กรายน้อยอะไรเงี้ยมีแบรนด์หลากหลายใครทำดีเขาก็นิยมชมชอบใครสามารถเข้าถึงระบบการตลาดได้ดีก็ขายได้เอาส่งออกได้นะครับอย่างสุราบางยี่ห้อเนี่ยที่ เป็นของไทยเองแบรนด์ดีของไทยเองเนี่ยโอ้โห คนน้องๆนุ่งๆเนี่ยเวลาไปไหนมีเลยซื้อเป็นลังพี่ มนุษย์ มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นเขาก็ดื่มได้ ตราบใดที่เสรีภาพของเขาเนี่ยไม่กระทบกระเทือนเสรีภาพของผู้อื่น อันนี้เป็นเรื่องที่ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยเอาผมเล่าให้ฟังนะเฮนรี่ ผมมีลูกสาว2 คน มี3 คนนะแต่2 คนเนี่ยไปเรียนที่อังกฤษ พอจบปุ๊บ ก่อนไปเนี่ยเขาบอกผมเลยนะพ่อ หนูจะไม่กลับมาทำงานเมืองไทยนะ เอ้าทำไมอ่ะแล้วพ่อจะอยู่ไงล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำงานอยู่เมืองนอกแล้วหนูก็เอาพ่อไปอยู่เมืองนอกด้วย ทำไมลูกไปช่วยสร้างบ้านเมืองโหพ่อ เรามันข้าวพันธุ์ดีไปอยู่ในนาที่ห่วยๆ แล้วมันจะโตไหม ลูกผมจบโท ยังไม่รับปริญญาเลยนะ รับ วันที่14 ธันวาเนี่ย ได้งานแล้วเงินเดือนดีดีเลยที่อังกฤษ เขาทำ work พงพนี่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบอกพ่อทีนี้พ่อได้ไปเที่ยวอังกฤษทุกปีแล้วพ่อไอคนที่สอง กำลังจะจบ บอกเลยว่าเดี๋ยวหนูจะไปเกาหลีนะบอกทำไมหนูจะไปฮาโลวีนเดี๋ยวตุ๊บ ไม่ได้ลูกที่สองเขาโปรเกาหลี ส่วนลูกที่สามนี่คนสุดท้ายเนี่ยสามสาวคนสุดท้ายนี่สบายมากเพราะเขาเป็น American citizen ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไร เด็กสมัยนี้นะคุณรู้ไหม หนีประเทศไทยแล้ว เด็กหนุ่มสาวคุณไปถามเพื่อนๆคุณดิ หนีไปเท่าไหร่แล้ว แล้วเราจะมีทรัพยากรมนุษย์ที่ไหนไปสร้างชาติ
พี่กบครับคุณผู้ชมทางบ้านได้มีการถามมาว่าหากพระราชบัญญัติสุราก้าวหน้าได้มีการผ่านจริงๆแล้วมันจะเป็นการมอมเมาเยาวชนของเราไหมครับเพราะว่าการที่เราเปิดทุกอย่างเสรีเยาวชนของเราจะสามารถเสพสุราได้อย่างอิสระนะครับโดยไม่มีวิจารณญาณใดๆเพราะมันไม่มีกฎหมายควบคุมพี่กบมองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือว่ามันมีทางแก้มีระบบการควบคุมมีธรรมาภิบาลยังไงครับ
คือ ถ้าคุณเคยเห็นคน ซึ่ง เมาเหล้า แล้ว อาเจียน แล้วเข็ด จากการเมาแบบนั้นเนี่ย แล้วจะไม่เสพอีกเลยเนี่ย มีนะมีไม่น้อยด้วยแล้วจะไม่กล้าเสพเยอะๆอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยถ้าเราไม่ปล่อยให้เด็กหัดเดินแล้วล้มบ้างเนี่ยเด็กเหล่านั้นจะไม่มีประสบการณ์ เอาล่ะคุณถามผมว่า มีโอกาสที่ทำให้เกิดเมากันเยอะแยะลูกผัวตีเมียเมียตีผัวแทงฆ่าตายก็ไม่เถียงครับว่ามีความเป็นไปได้ แต่ละคนเหล่านั้นน่ะเขาจะเรียนรู้สังคมจะเรียนรู้ว่า ผมว่ายังไงยังไงก็ดีกว่ากัญชาเสรีอ่ะ คุณไปดูดิเดี๋ยวนี้มันตั้งโอ้ขายเป็นเยอะแยะพัทยาต่อข้าวสารอะไรปุ้นกันน่ะไอ้นั่นเมายิ่งกว่าอีก เมายิ่งกว่าอีกเพียงแต่ว่าเราบังคับใช้กฎหมายในการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ อย่างเคร่งครัดเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะป้องได้ ยกตัวอย่างผับบาร์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วที่มันเมามากที่สุดเนี่ยมันไม่เมาเหล้านะมันไปเสพยากัน ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่ง จบโรงเรียน ดีมากเลยบ้านเขาอยู่ในแวดวงผับบาร์เนี่ยแหละ สุดท้ายก็เสียชีวิต ไม่ได้เสียชีวิตจากการกินเหล้านะ เสียชีวิตจากการเสพยาแล้วกินยาปลุกเซ็ก ก็น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น toxic ยาก็กินแล้วตายเหมือนกัน มันต้องอยู่ที่วิธีการและมาตรการแล้วทำให้คนเนี่ยมีความระลึกได้เลยว่าอะไรที่เป็นภัยกับตัวเอง แล้วอย่าทำ เด็กนี่นะ จุดไม้ขีด แล้วไปจับโอ้มันร้อนข้างหน้าไม่กล้าจุดนะ ในอย่างเดียวกันผมก็บอกเหมือนกันแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีกฎหมายค่อนข้างควบคุมไว้เยอะนะเช่นเด็กต่ำกว่า18ใช่ไหม แล้วก็เข้าสถานบริการก็ไม่ได้ ชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้ห้ามซื้อในห้างสรรพสินค้าไม่ขายนี่เราก็มีกฎหมายควบคุมในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ ซึ่งผมคิดว่ามันต้องให้ได้ความเหมาะสมพอดี แต่ การที่จะไปปิดกั้นไม่ให้คนมีเสรีภาพในการ develop ในการพัฒนาในการคิดค้นผลิต เกิดการแข่งขันทางเศรษฐกิจเกิดกิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าผิด ยังไงก็ผิด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เราขาดโอกาสมาหลายปีแล้วนะ ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ออกไปสู่ตลาดโลกได้ ผมคิดว่าการที่เสนอยกเลิกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้ว แล้วก็มาเริ่ม ออกเป็นกฎหมาย สุราเสรีเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
พี่กบครับจากการที่มีการถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับพรบสุราก้าวหน้านั้น ทุกคนก็มีการมองว่ามันเป็นการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่ผมเรียนถามพี่กบไปตอนต้นรายการนะครับ พี่กบมองว่ามันจะพัฒนาได้จริงๆไหม เพราะว่ามันเคยมีกรณีศึกษาในประเทศเยอรมนีว่าหลังจากได้มีการเปิดสุราก้าวหน้าในสไตล์ของเขาก็มีการว่าจ้างงานมากกว่า 480,000 อัตรานะครับ ซึ่งก็ถือว่ามากทีเดียว ซึ่งถ้ามาเกิดเรื่องราวนี้ในประเทศไทย ผมว่ามันน่าจะทำให้ชนชั้นกลางหรือว่าชาวบ้านนั้นได้มีอาชีพเพิ่มเติมอีกรูปแบบหนึ่ง พี่กบมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากเลย ยิ่งร้านอาหารไทย popular ในเมืองนอกนะ อาหารไทยนี่เป็นอาหารที่เป็นอาหารที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่มากนะอันนี้ ถ้าไม่ยกเลิกนะป่านนี้เนี่ยร้านอาหารไทยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มหาศาลแล้วผลิตภัณฑ์ สินค้าทางการเกษตรไทยเนี่ยสามารถส่งไปขายได้เยอะมากกว่าที่มีในปัจจุบันอีกมหาศาลทุกวันนี้มีทำได้เฉพาะขายใหญ่เท่านั้น ผมจะบอกได้เลยนะถ้าเป็นผมนะ ผมจะส่งเสริมร้านอาหารไทยเลยแล้วส่งเสริมสุราพื้นบ้านไทยเนี่ยให้มีทุกร้านอาหาร ประจำร้านอาหารเลยแล้วให้มันควบคู่ไปเลย ให้รู้ว่าเมืองไทย มีดีจริง อันนี้ผมไม่ได้ไปลอกเลียนโฆษณาใครนะแต่มันเป็นคำพูดที่ผมว่าให้มันรู้ไปซะบ้างว่าเมืองไทยมีดีจริง ปล่อยโอกาสให้ชาวบ้านเขาได้ลืมตาอ้าปากบ้าง ผมจึงอยากฝากไว้ว่านะครับ งานที่จะออกมาให้ประชาชนสังคมเนี่ยได้ สิทธิประโยชน์อะไรเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าควรรีบทำซะ ทำไมคุณไม่ส่งเสริมมันก็ทำมาหากินแบบนี้ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอยากฝากไว้ว่า กรณีเรื่องปลดล็อกสุราเสรีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องสนับสนุนเราจะได้มีผลิตภัณฑ์ของเราดีๆเนี่ยออกไปคุณรู้ไหมไวน์มังคุดเนี่ยนะเดิมทีมาตั้งชื่อนะ ไวน์มังคุด แล้วแม่งฝรั่งก็ไม่รู้เรื่องคุณกนกเนี่ยมาเปลี่ยนให้ แกใช้ความเป็นนักการตลาดแกเปลี่ยนเป็น Herbal Fruit Wine เป็นคำกลาง แล้วก็ Mangosteen มาใหม่ๆมันบอกว่าเป็น mango ส้นตีนไวน์เลยผมตกใจเลย คนระยองมาบอกผม คุณกบเนี่ยหนูเอาไวน์ mango ส้นตีนมาให้กินเอาตาย คุณกบคุณโอ้โหลอกกลิ้งเลยแล้วบอกว่าไม่เปลี่ยนเป็น herbal fruit wine ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็น herbal fruit wine ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่สับปะรดเป็นได้หมดเลยนะแม้กระทั่งลำไยเนี่ยคุณรู้ไหมผมเอาเม็ดลำไยมาหมักเลยนะตอนนี้ผมกำลังสาธิตเล่นๆว่าเม็ดลำไยผมเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรบ้าง เอาเม็ดลำไยเนื้อลำไยเนี่ยมาหมัก แล้วก็ทำ ผมว่าน่าจะเป็นของดีนะเราไปขายนะตามร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะที่ทุกสถานทูตมีเนี่ยให้เสิร์ฟนี่ไม่ห้ามซื้อไวน์ฝรั่งไปเสิร์ฟมีจัดเลี้ยงให้ใช้ไวน์ไทยนี่แหละ ก็ฝากไว้นะครับว่าขบวนการในการออกกฎหมายอะไรเนี่ย ควรจะไตร่ตรอง นะครับให้รอบคอบ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆจากทางคุยสบายสบายสไตล์คุณกบนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะให้พี่กบเอาประเด็นไหนนั้นมาเล่าให้ฟังหรือแสดงความคิดเห็นสามารถส่ง message เข้ามาใน Facebook ข้างล่างที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและอย่าลืมแชร์กับคนที่คุณรักนะครับเพราะว่าทีมงานนั้นรวมถึงพี่กบจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านให้มีคุณค่าทางความคิดและเป็นอาหารสมองที่ดีพบกันใหม่คลิปหน้ากับคุยสบายๆสไตล์คุณกบครับ